ในสนามที่หนึ่งครับ GDB X Energy พบกับศูนย์ฝึกฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง ถ้าน้ำดื่มดวงใจชนะรักแฟนบอลทุกท่าน นะครับที่เข้ามาสู่สนามของ เลสเพย์ซ็อกเกอร์คลับแล้วคู่นี้ในสนามที่หนึ่งใคร3แต้มแต้มเท่ากันกับน้ำดื่มดวงใจจะ จับสลากอนุบาลบานและบานม่วง
จับฉลาก
เอาไว้ขึ้นมาใหม่ครับแม่ดีครับยกขยับกลับเคลื่อนมาแล้วบันไลแล้วหลุดเดี่ยวมาที่ขวาพับพับพับเลือกเลย
หนีมาไม่ผ่านบ้านม่วงติดเครื่องแล้วจะพลิกมาขวาสุดได้ทางด้านของบ้านม่วงผาหนีไปแล้วทางขวาที่หมายเลข10แล้วลูกนี้ก็โอ้โห โยกเข้าในแล้วให้ไม่ได้เสียบอลให้กับ GDB X Energy พาหนีมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านบ้านม่วงอะ
แล้วก็เก็บตกจังหวะ2ครับเก็บตกจบไม่จบได้ไม่ได้ครับบิดกระขึงแล้วดึงกระชากร่างออกมาขวาบีซ้ายบีเปิดลอดขามาทีจ่อแล้วออกหลังเรียบ
ยังตีเสมอไม่ได้ฮะได้เสียบอลให้บ้านม่วงบ้านม่วงในแดนหน้าได้บอลด้านขวาสุดมีเติมขึ้นไปเอาแล้วติดเครื่องพระราชแม่จ๋าอนุบาลบ้านม่วงโยกเข้าซ้ายแล้วให้ไม่ได้ตรงกลางสนามยังเป็นบ้านม่วงซ้ายสุดมีเติมขึ้นมาแล้วขวาลูกนี้ก็เรียบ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 เลย
ออกไปแล้ว2ตุ่มและชาสำหรับทีมงานของศูนย์ฝึกฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลบ้านบาม่วงนะครับมาขยับมาบริเวณกลางสนามของ GDB X Energy ได้สวนใส่2-3 4-3ยังไงลูกนี้ประตูตีกันแตกตุ่มเดียวแล้วจ่อยิงออก
โอ้ยเอาละครับพายุ
โอ้ดีครับสำหรับ GDB X Energy จ่อออกหลัง2ลูกครับถ้าเปลี่ยนเป็นประตูที่ป่านนี้ได้เสมอแล้วแล้วไม่ขึ้นมาใหม่อย่าไปย่ออย่าไปท้ออย่าไปถอย3-1ปิดครึ่งกระชากแล้วขวาลูกนี้เอาจนได้แล้วมา เลยจ้า อู้ประตูที่ต้องการของพวกเขาครับมาแล้วสำหรับ GDB X Energy ครับ1-2ขยับรถนิดนึงครับ เอาแล้วตัดมาจังหวะนี้ครับอนุบาลบ้านม่วงที่เข้ามาขวาพับพับพับเรียบยังอยู่ เลยยังแล้วก็ยังอยู่ครับแล้วบรรลัยแล้วงานเข้าแล้วสองตัวลูกนี้ไม่ทันครับหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับเป็นโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงครับแหมออกนำ GDB X Energy อยู่2-1ครับ
จากโคราชและนครปฐมนะครับคลินิกสว่างแดนดินนะฮะโรงเรียนอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะไม่กล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอาย
ครับผม
คนที่สองก็น้องภาวนานะเดี๋ยวเรามาช่วยกันต่อเชิญผู้บรรยายหลักทั้งสองท่าน
ครับผมขอบคุณท่านเขาบอกว่า200ไปกัน4คน800เพื่อกาแฟคนละ เอา แล้วอนุบาลบ้านม่วงครับขยับไปเป็น3-1เป็นที่เรียบร้อยครับ
น้องสวิตกมลนะ
ครับอาจารย์
เอาเข้าเกมบอลก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยบรรยายช่วงหลัง
ในส่วนที่ผู้ชายชอบไปเที่ยวกันมีไหมครับ มาถูกทางด้วยโอ้โห เอาเลย พี่ดำไปเลิกไปไหนวะ ทีมงานของ GDB X Energy ครับได้ประตูที่2ไปที่เรียบร้อยครับเอาไว้ตามหลักแค่ตรงเดียว
ส้มตำฟรี
ฟรีเหรอส้มตำฟรี
ก็ถูกและได้เยอะ
ถูกอ่ะถูกแต่ได้เยอะ
แล้วที่
กินบ่อยไม่อร่อยแต่อยากขาย
โอ้โห ที่ขายอยู่นั้นเป็นครูเป็นหมอเกือบทั้งหมดนะ
โอ้เป็นคนไม่พอฝากกราบประทานอภัยครับ เรามาดูกันต่อครับสำหรับในสนามที่2ของพวกเขาแล้วก้มหน้าขวาลูกนี้พับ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 เอียดไปเสียผู้สับตูเอาละจุกจุกจุกดูน้องก่อนดูน้องก่อนโอ้แล้วมันลายไปโดนพิกาจู แล้วถ่ายข้างหน้าดิไปถ่ายข้างหลัง
จาก
โอ้โหปั๊บ
สาวๆไปนี่ลุกเลยนะ
ดูดิ ลกยกขึ้นมาให้ลูกนี้เข้ามือผู้สาประตูครับสายของพวกเขา2-2 2-2ติดลงมาดึงแหวกมา2จี้เข้ามาขวาพับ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 เรียบยังอยู่แล้วก็อีกทีพับเรียบแล้วก็เรียบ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  เอาละสะบัดกันซาเบอร์กันแล้วจะเล่นช้า3-3โอ้แล้วกระชากลากมาแล้วยังไง GDB บอกแข่งโป๊กแข่งโป๊กแล้วพับพับพับเอาแล้วบอลลายแล้วงานเข้าเรียบอย่างอยู่3-2บ้าง3-2บ้างแหวกคืนกระชากแลกเข้าขวาแล้วพับเรียบมายังอยู่ แล้วขึ้นมาใหม่ GDB โยกละย่อย่อละคืนดึงแล้วลูกนี้ผิดแล้วอาจารย์ เอาเลยเว้ยยังไง โอ้แล้วนี่บอกกันเลยว่าฝ่ายจับทำสลากไว้รอแล้วมือจะสั่นเอาแล้วยังไงครับปีคีลูกนี้สัญญาณมาวิ่งเข้ามาแล้วพับเลือดยังอยู่สามทีสามทีแล้วเอาเลือด เหลือจะเชื่อ4-3เฉย อีอย่างว่า พับพับเรายังอยู่ยังละยังอยู่ออกหลักไปแล้วไม่ทันเบิกเวลา
GDB สนามที่2นั้นเป็นทางด้านของเจแฟนมิเต็ดพบกับดราก้อนจูเนียร์พลนะ
เรียนเชิญนักกีฬาทั้ง4ทีมครับมาเข้าแถวได้เลยครับ
เป็นทั้ง 4ทีมเลยว่า เยี่ยมทั้งสองทีมฮะ ไม่ต้องเสียใจลูกไม่ต้องร้องอุ้ยร้องทำไมเก่งแล้วเก่งแล้ว
สุดยอด สุดยอดน้องเอาใหม่ลูก
เก่งแล้วลูกเก่งแล้วไม่ต้องร้องเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว อะไรให้กำลังใจเพื่อนนะยอดเยี่ยมฮะ
ของมากของมากไป
ผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้แบบนี้น่ารักครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้วน้องๆครับทุกคน
เอาคนนี้นี่ทีมเด็กวัดใช่ไหมเนี่ยคนนี้
ใช่ป่ะไม่ใช่เหรอ
นี่ อ๋อนึกว่าทีมเด็กวัดเห็นหัวล้วนๆนะ